นี้วิธีที่เขาใช้กันบ่อยที่สุดนะครับ ในการเอาน้ำมันกลับมาจาก evaporator นะครับ เอากลับมาที่คอมเพรสเซอร์เนี่ยนะครับ ก็คือ keep it moving คือทำให้น้ำยามันไหลตลอดนั่นแหละนะครับ เพื่อที่จะ ให้มั่นใจว่า มันจะมีความเร็วที่ ความเร็วของของไหลที่ต่อเนื่องนะ ความเร็วที่ต่ำที่สุดเนี่ย ในทุกๆส่วนของวงจรนะครับ นะ ก็ วิธีการสร้างให้มันมีการไหลเวียนของเอ่อของไหลตลอดเวลานี่ก็คือใช้ direct expansion evaporator นะครับ ซึ่งก็พูดไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะ การไหลเวียนที่มันเป็น dynamic คือการไหลเวียนแบบที่มันวนต่อเนื่องแบบนี้เนี่ย เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับ ในการออกแบบ สำหรับ คอยล์เย็นที่เป็นฮาโลคาร์บอนนะเกือบเกือบทุกเกือบทุกชนิดนะครับ อืม แล้วงงว่าทำไมเขาไม่ตัดย่อหน้าตรงนี้กับตรงนี้อยู่ด้วยกัน อืม อ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าได้สาระอยู่ก็คือถ้าเป็นฮาโลคาร์บอน โดยส่วนใหญ่จะเป็น เอ่อ direct expansion นะครับ เพื่อที่จะการันตีว่าน้ำยาน้ำมันที่ผสมกันเนี่ย มันจะวิ่งไป เก็บที่คอมเพรสเซอร์ได้ตลอดนะครับ